皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้นะคะเราก็จะไปอานาอนันต์รีสอร์ท ที่พัทยากันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าที่พักนะคะ เราก็มาเช็คอินกันที่ป้าบุญคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่นี้มีปลาเยอะมากเลยนะคะ ก็แบบว่าเป็นศาลาให้เรานั่งแล้วก็มีปลาชุกชุมรอบล้อมเต็มไปหมดเลย และนี่ก็คือภาพนิ่งค่ะ เพราะว่าถ่ายวิดีโอแล้วภาพแตกเลยทีเดียวเยอะเกินไปนะคะ
เช็คอิน
อ๋อที่โรงแรมนี่ที่ไหนเนี่ย
อะไรนะป้าบุญคาเฟ่เหรอ
ป้าบุญเหรอ
บรรยากาศดีมากเลย
วันหลังมาแวะกันใหม่เนาะป้าบุญนะ
ใช่
สวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาเที่ยวพัทยานะครับ อานาอานันต์รีสอร์ทนะครับเดี๋ยวเรากำลังเดินเข้าไปเช็คอินเนาะ
อ่าถึงห้องพักแล้ว ว้าว
ปี สวยครับ
สวยมาก
อ่าวันนี้เราแยกเตียงกันนอนเนาะ
เตียงคู่
เตียงคู่ นี่ก็เราแยกเตียงกันนอนวันหนึ่ง
ห้องกว้างมาก เอาวันนี้นอนคนละเตียงนะ
ใช่
เตียงใครเตียงมันนะวันนี้
เอางั้นเลยใช่ไหม เอางั้นเลยเหรอแม่
เอางั้นเลย
นี่ห้องน้ำโอ้โหใหญ่มาก มีสระด้วยมีอ่างด้วย เอาเดินดุยเลยไม่รอเลย
สวยมากเลย นี่โมเวนฟิกใช่ไหม
ไหนอะ
เนี่ยโมเวนฟิก
ใช่ไหม
ใช่
เราเคยมาพักกันอะนะ
ใช่ ติดกันเลยอ่ะ
นั่นไง
มันดำอ่ะเธอดูนี่นะ อ๋อ นี่ไงเจอละเจอละ โอ้มีชิงช้านั่นนั่น
ว้าว
เธอเอามุมนี้ใหม่ได้ปะเอาแบบหน้าแบบคอแบบไม่ย่นเลย
สวยมากเลย อ่ะพี่น้องไอ้น้องนี่ก็ถ่ายให้แต่พี่อะนะ
เดี๋ยวยืนตรงนี้นะ เอาแบบเมื่อกี้เดี๋ยวฉันทำเอง
ทำไมมันเตี้ยจังอ่ะ นี่มันของของเด็ก
ของเด็กก็ดิ
<laughs> คิดว่าเป็นเด็กนะนี่
เออเด็กน้อยเหรอ
เออเด็กเหลือน้อย
ที่นี่นะคะเขาก็มีร้านอาหารคาเฟ่ริมทะเลด้วยนะคะ ร้านเป็นธีมสีแดงแดงแจ๋เลย
To make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us.
หลังจากที่เราเดินเล่นกันสักพักนะคะ เราก็ไปว่ายน้ำกันค่ะ
Just the
สระว่ายน้ำเขาก็ดีมากเลยค่ะ มันเป็นทางยาวๆ แล้วเราก็สามารถว่ายอย่างมีความสุขได้นะคะ <laughs> ว่ายยาวๆกันไปเลย แล้วก็มีชั้นข้างล่างด้วย ชั้นข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าสระรวมนะคะ เป็นแบบว่าเอ่อกว้างๆ แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกัน
Good things might come to those who wait, not to those who wait too late. We gotta
แต่ว่ายไปสักพักนะคะ เราก็เจอกับฝนค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เราไปกี่ครั้ง ไปทะเลกี่ครั้งก็ฝนตกค่ะ แล้วแบบ โอ้โห ฟ้ามืดมาก บอกเลย ถ่ายรูปไม่สวยเลยนะคะ เอาล่ะค่ะทุกคนนี่คือไฮไลท์ของเรานะคะ ลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้ว ตูม <laughs> น้ำกระจุย
เฮ้ยไม่ล้มได้ไงอ่ะ ไม่ล้มได้ไงอ่ะ
บางคนขึ้นไปเล่นลงมาแล้วหัวคว่ำด้วยนะคะ อื้อหือ <laughs> เกือบ เกือบไปแล้ว เฮ้ยทุกคนแต่มันสนุกมากดูสิท่าทางของเขาอยากเล่นมาก
อ่าเดี๋ยวเราก็จะลงไปจากตรงนี้กันนะ
รีบวิ่งกันเลยทีเดียว ในเมื่อทุกคนบอกน่ากลัวเราก็ยังไม่เชื่อนะคะว่าเลยล้งไปเล่นเอง
มาแล ว นัดมาแล้ว
อืมมันก็น่ากลัวจริงๆแหละ และนี่คือช็อตเด็ดที่สุดของเราในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ ผู้กล้ากำลังลงมาค่ะ ตุ้มหน้าความค่ะเอื้อ สุดท้ายนะคะ เราก็ได้เล่นน้ำอย่างไม่หนำใจนะคะ เพราะว่าพี่ฝนเขามาก่อนดูสิทุกคน ขาวจั๊วะ อื้อหือ เป็นวันที่ดีจริงๆเลย เราลืมบอกนะคะทุกคนว่าเอ่อวันที่เราไปเนี่ยคือวันที่สามสิงหาก็คือวันเกิดเรานั่นเองค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, oh, happy birthday to you.
เออ เมื่อไหร่จะจบ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy
Happy birthday to you.
to me อ้าว
เฮ้ย to you เลย <laughs> อ่ะ
อ้าว to me เหรอหรือ to you อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่าเอ๊
อืมโบบาจริงๆเลยนะคะเนี่ย
อ่ามาหอมแก้มหน่อย อืม
อืมอืม
อืมอ่ะแม่มา
มา
อืม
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 อรุณสวัสดิ์เช้าอันสดใส และพบกับทะเลแสนงามที่เอ่ออืมดำเชียว หลังจากที่เราตื่นมาชมวิวกันแล้ว แล้วก็ไปรับประทานอาหารที่ห้องอาหารนะคะ จะบอกว่าของกินเยอะมาก แต่ว่าดิฉันเรียนออนไลน์แต่เช้าเลยค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะ <laughs> สู้ชีวิต รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราเอ่อออกตอนเที่ยงนะคะ เราก็เลยต้องรีบอาบน้ำแล้วก็มาเดินเล่นสักนิดสักหน่อยนะคะ เก็บบรรยากาศ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ก็หลังจากนี้นะคะ เราก็ต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าเอ่อหมดเวลาพักแล้วค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ have a nice day นะคะทุกคน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจ้าเน่ บ๊ายบาย ไปครับ